กขุทั้งหลายการให้แปดประการเหล่านี้มีอยู่แปดประการอย่างไรคือหนึ่ง บางคนหวังได้จึงให้ทาน ให้ทานเพราะหวังได้ นะลองดูจิตตัวเอง ในบางครั้งเราก็เป็นใช่ไหม อย่างที่สองบางคนให้ทานเพราะกลัว นะอันนี้ก็มี ลองดูเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ของชีวิตนะ การให้ทานของเรามีหลายแบบ สามบางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว เขาเคยให้แก่เราเราจะให้ทานเขาตอบ นะ สี่พระองค์ตรัสว่าบางคนให้ทานเพราะนึกว่า <coughs> เขาจะให้เราตอบแทน อันที่ห้า บางคนให้ทานเพราะนึกว่าการให้ทานเป็นการดี อันที่หก บางคนคิดว่าให้ทานเพราะว่า เราหุงหากินได้ชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควรก็เลยคิดว่าให้ดีกว่า อีกพวกหนึ่งคิดว่าให้ทานเพราะ เมื่อเราให้ทานแล้วกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป พวกนี้อยากได้ชื่อเสียงนะ ก็เลยให้ทานเห็นไหม โยมลองดูผู้เจ้าเนี่ยมองทะลุจิตใจของมนุษย์สัตว์โลกทั้งหมดนะ เวลาเราคิดแบบนี้ปุ๊บเราก็ละทิ้งไปละทิ้งไป เราจะให้ทานเพราะเราจะละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต เรามีมากแล้ว เรารู้สึกว่าหวงแหนถึงแม้จะมีมากก็ยังหวงอยู่ ละเลยสละละความตระหนี่นะ ทุกครั้งที่มีการให้ พระองค์เรียกการให้ทานแบบนี้ว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตหรือเพื่อประดับจิตหรือปรุงแต่งจิต นะ พระองค์มีตรัสบอกอีกนัยยะอีก บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน นะพวกกันก็เลยให้ทานเขาชวนเราก็ให้นะ บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลงบางคนให้ทานเพราะกลัว นะ เยอะมากเลย นะ มีการให้ทานในลักษณะแบบว่า ผู้เข้ามาสู่ถิ่นของตนเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้มาสู่ถิ่นของเรามาเยี่ยมบ้านเรา มาเยี่ยมครอบครัวเราเราก็เลยให้ทาน เอากินข้าวกันไหมเอาผลไม้เอาอะไรต่ออะไรมาต้อนรับกับสู้นี้ให้ทาน นะ ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ญาติพี่น้องเราจะไปเอาเอาเสบียงไปเอาให้ทานเนี่ย เท่ากับว่าทุกคนเนี่ยในชีวิตมีเรื่องของทาน เกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลาเลย มีการสละมีการละ นะ การให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้อันนี้ก็เยอะเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วยเห็นไหม เราจะหิ้วกระชงกระเช้าผลหมากลากไม้เอาอาหารไปให้ คนป่วยนะ นี่ก็เป็นทานอีกอย่างหนึ่งนะ <coughs> ให้ทานในสมัยที่ข้าวยากหมากแพง อ่าไม่ว่าจะเป็นทางชนบทชายแดนของเราหรือต่างประเทศเนี่ยพอมีข่าวว่า โอ้เขากำลังเกิดทุกข์พิกภัยนะเราก็เอาให้ทานกันนะนะ นี่คือเหตุแห่งการให้ทานที่พระศาสดาได้บัญญัติเอาไว้นะอืม ดังนั้นถ้าต้องการผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ เราให้ทาน เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิตคือการละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โยมมีการให้ทานแบบนี้บวกกับ มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สี่คุณธรรมนี้พระองค์บอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ ตรัสไว้กับช่างไม้